มาตราค่ะเอ่ออายุ สามสิบห้า ปีค่ะ แต่ว่ายังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
อ่ายังเยาวชนอยู่ยังเยาวชนอยู่โอเค
หน้ายังเด็กอยู่ค่ะ
หน้าเด็กจริงๆ
เอ่อหนูเป็นตัวแทนกลุ่มสีน้ำตาลค่ะ
โอเค
กลุ่มสีน้ำตาลก็
เรื่องเดียวกันคือ
เรื่องเดียวกันเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
โอเค
ทุจริตคอร์รัปชันกลุ่มกลุ่มสีน้ำตาลเรามองว่าเอ่อเรื่องของการการที่เราจะทำอย่างไรให้การทุจริตคอร์รัปชันหมดไปหรือว่ามีน้อยที่สุดก็คือหนึ่งการใช่คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเท่าเทียม
อยากเห็น อ่าฮะ
เพราะว่าเรามองว่าเพราะว่าในตัวกฎหมายคือมันมีอยู่แล้วแต่ว่า มันมีช่องว่างแล้วก็มีการเอื้อประโยชน์กับกลุ่มที่มีอำนาจแล้วก็คนจนก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากการใช้กฎหมายตัวนั้นเราก็เลยมองว่าดังนั้นเพื่อความจริงจังแล้วก็เท่าเทียมระหว่างคนจนคนรวยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามซึ่งซึ่งเมื่อเกิดเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยกฎหมายมันจะต้องถูกการถูกบังคับใช้อย่างจริงจังมันต้องไม่หละหลวมค่ะ
อืม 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 อืม
อันนี้คือ
โอเคถ้าผิดก็ต้องลงมติเลยนะ
ผิดก็คือผิดค่ะ
โอเค
ไม่ใช่ไปติดสินบนเป็นวัตถุ
แล้วจะทำยังไงจะทำยังไง
ก็วิธีการก็ทำอย่างไร
เอา เอา
how
โอ้สำคัญสำคัญ
how ค่ะ
อ่าฮะ
ก็หนึ่งก็จะมีองค์กรตรวจสอบในท้องถิ่นนะคะคือ ในท้องถิ่นก็คือในพื้นที่ตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าตำบลหรือว่าอำเภอในในระดับท้องถิ่นไปถึงระดับประเทศถ้าเป็นไปได้แล้วก็
อืม อืม
เรามองว่าใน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 กรณีที่เกิดคดีความเนี่ยมันจะต้องมีการถ่ายทอดต้องต้องมีการต้องต้องมีสื่อมวลชนที่จะนำเสนอในในกรณีที่เกิดการทุจริตค่ะ
สื่อมวลชนเด้อ โอเค
อ่าแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในระดับในระดับหมู่บ้านกับตำบล
อือฮึ
เมื่อเกิดคดีเมื่อเมื่อเกิดกรณีทุจริตขึ้นจะต้องประชาชนจะต้องรับรู้ว่าเกิดการทุจริตขึ้นแล้วก็จะมีกระบวนการอย่างไรต่อไปนั่นก็คือประชาชนก็จะคอยรับฟังแล้วก็คอยร่วมที่จะเข้าไปเข้าไปรู้เห็นในส่วนนั้นค่ะ
อืม ใครจะทำบ้าง
ใช่ใครจะทำบ้างก็คือท้องถิ่นท้องที่เนาะอบต เอ่ออบตอปทหรือว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันอันนี้ก็จะเป็น ก็คือตัวในในส่วนของหมู่บ้านแล้วก็ตัวประชาชนประชาชนจะต้องเป็นผู้ผู้ทำการตรวจสอบผู้ทำการผู้ทำการสอดส่องดูแลเนาะแล้วก็ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องก็คือตำรวจหรือว่าศาลกระบวนการยุติธรรมต่างๆอัยการทนายทหาร
อือฮึ อืม อืม
คสชรัฐบาลแล้วก็โรงเรียน
แล้วตัวเราอ่ะทำอะไร
ค่ะ
ตัวเราตัวเรา
ตัวเรานะคะตัวเราต้องไม่เป็นผู้ทำการทุจริตเอง
โอ้
ค่ะ
เห็นด้วยไหมโอ้โห สุดยอดโอเค
ต้องไม่ทุจริตเองแล้วก็หากแม้หากแม้ว่าเห็นเห็นมีการทุจริตเราก็ต้องแจ้งต้องร้องเรียน
อืม อืม
ต้องต้องร้องเรียนหรือว่าให้คำแนะนำกับหมู่พวกเพื่อนฝูงที่เขาเห็นว่าเกิดการทุจริตขึ้นแต่ว่าเขาไม่กล้าแล้วก็ต้องสามารถเข้าถึงหน่วยงานที่ทำการรับเรื่องร้องเรียนนั้นด้วย
โอเค
ผมชื่อสามารถชนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ จากขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่น
ครับ เรื่องที่จะพูดถึงก็คือการปลูก จิตสำนึกของเยาวชนนะครับ
นี่นี่นี่ปลุกจิตสำนึกเยาวชน
ครับ ครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ เยาวชนก็คืออนาคตของชาตินะครับ เปรียบเสมือนผ้าขาวนะครับ ถ้าเราแต่งแต้มเติมสีให้สวยงามนะครับ เยาวชนเราก็จะเอ่อมีจิตสำนึกแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ให้ความรู้นะครับ ให้กับเยาวชนในเรื่องของกฎหมายนะครับ เพื่อ ถ้าเรารู้ในกฎหมายนะครับ เราก็จะเข้าใจว่า กรอบกฎระเบียบการเป็นอยู่ในสังคมเป็นยังไงนะครับครับ
โอเค เดี๋ยวยังไม่ได้บอกให้ใครทำ
ครับสำหรับ
นะ
ครับสำหรับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือ อันดับแรกก็คือสถาบันครอบครัวนะครับ
อ่านี่ใครทำใครทำ
ในเมื่อสถาบันหลักก็คือสถาบันครอบครัวนะครับ
อืม
รองมาก็คือครู นะครับ ครูผู้สอนผู้ให้ความรู้กับเรา
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับ ถ้าตัวเราเองเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขนะครับ ทุกอย่างนะครับก็จะ ไปด้วยดีครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับครับ
โอเคเห็นด้วยไหม อ่า อ่าโอเค
เรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการคอร์รัปชันค่ะเพราะว่าเรามองว่าประชาชนมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงในความเป็นในในในเรื่องของทางการเมืองแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม อืม
แล้วก็มันก็เป็นหลักการพื้นฐานประชาธิปไตยของประชาชนทุกคนด้วยที่ต้องมีส่วนร่วมในนั้น
อืม
และที่สำคัญคือเป็นช่องทางในการสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
โอเคใครทำ
เอ่อใครทำ
เราทำ
ใครทำก็ไม่มีใครอะค่ะนอกจากตัวเราค่ะณเบื้องต้นณเบื้องต้นค่ะ
มีที่มีใครทำก็คือเราอ่ะเนาะโอเค
ค่ะใช่ แล้วก็เราเราพูดถึงเรื่องผู้บัญญัติรัฐธรรมนูญด้วยต้องต้องกำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
อืม โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดบลาบลาเฉยๆแต่ต้องกำหนดเป็นเป็นหลักฐานเป็นกฎเกณฑ์เป็นตัวหนังสือโดยเราเราถึงเรียกว่าผู้บัญญัติรัฐธรรมนูญ
อืมอืมอืม
ค่ะ ต่อไปก็เป็นท้องถิ่นประชาชนผู้ใหญ่บ้านที่สำคัญเราพูดถึงเรื่องผู้สมัครผู้สมัครสสหรือว่านักการเมืองต่างๆแล้วก็คนที่จะไปเลือกก็คือประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ต้องก็ต้องตระหนักถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
โอเค แล้วตัวเราเองด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ด้วยค่ะ
อืม
เราเราพูดถึงเรื่องการกำหนดสัดส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการดำเนินการของท้องถิ่นด้วย
อืม
ในกรณีของอบตหรือว่าอบทที่ที่ดำเนินการก่อสร้างหรือว่าทำการบำรุงต่างๆเราจะต้องเราต้องให้ประชาชนได้เข้ามาร่วมรับรู้แล้วก็ตรวจสอบในในในโครงการนั้นๆด้วย
อืม โอ้ เพราะฉะนั้นทุกโครงการก่อสร้าง ต้องให้มีภาคประชาชน
ใช่ค่ะ
มาตรวจสอบ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
งั้นเงินทงเงินทอนนี่ไม่มีแล้วต่อไปนี้ใช่ไหม
ถ้ามีเงินทอนในกรณีที่มีเงินทอนนะคะในกรณีที่มีเงินทอนเรามองว่าเงินทอนนั้นน่าจะมาเป็นกองทุนในการพัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นๆค่ะ
โอ้ ตกลงมีไม่มีเงินทอน
ในกรณีที่มีเงินทอนนะคะ
อ๋อกรณีที่มีโอเคโอเค
ในกรณีที่มีเงินทอนก็คิดว่าน่าจะเอาเงินทอนนั้นมา
เป็นกองทุน
เป็นกองทุนพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาท้องถิ่น
ไม่เข้ากระเป๋าเจ้าของ
เข้ากระเป๋าไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราเพราะเราพูดถึงเรื่องการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม โอเค เห็นด้วยไหม อืม